สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งตอนของเชอรี่หวานนะคะ นี่ค่ะ รากเขาออกมาเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ ตัดไปชำลงถุงดำได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เหมือนมีตัวอะไรมากัดนะคะ สงสัยนี่ค่ะ ก็ จะตัดเฉพาะที่เขาแตกรากได้ดีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้แดดก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ เชอรี่หวานนะคะ ทำไม ภาพไม่ค่อยจะชัดเลยเนาะ โทรศัพท์เริ่มรวนหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองทดลองตัดไปชำก่อนนะคะ สัก ประมาณ สิบกิ่งนะคะ เดี๋ยวจะเลือกดูนะคะ ที่ว่าตอนแล้ว รากออกดีนะคะ ตอนนี้ลูกเขาก็หมดไปแล้วนะคะร่วงบ้างเก็บไปบ้างนะคะ ก็ไม่ได้เก็บขายนะคะ ก็เก็บแบ่งๆกันไปนะคะ ใครมาก็เก็บกิน ใครไม่มาก็เก็บไปให้นะคะ แล้วก็ ทำน้ำปั่นกินบ้าง เก็บกินสดๆบ้างนะคะ ตอนนี้ขาตั้งกล้องก็เริ่มมีปัญหานะคะ ร่วงนะคะ วันนั้นร่วง ร่วงลงจากรถใส นี่ได้หนึ่งกิ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รากเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ขอตัดให้เสร็จก่อนนะคะ เราก็จะตัดมานะคะ ก็กิ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากิ่งไหนไม่สวย เดี๋ยวเราไปตกแต่งตัดแต่งใหม่นะคะ เพื่อให้เขาแตกใหม่จะได้สวยนะคะ ก็ ตัดมาหมดเลยนะคะ ก็เหลืออยู่ที่รากไม่ออก แล้วก็สงสัยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีตัวอะไรกัดนะคะทำให้ กาบมะพร้าวแห้งนะคะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะต้อง แห้งรากแห้งก็เสียไปเลยนะคะ ห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้สิบหกกิ่งนะคะ ทั้งหมดเลยได้สิบหกกิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงถุงดำกันนะคะ ส่วนกิ่งที่เหลือนี้ก็มีลาเขียวขึ้นก็เป็นว่า ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เอ๊ะว่าตอนว่ายี่สิบกิ่งทำไมหายไป หายไปอีก เดี๋ยวแม่ไร่วังพยอมจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นลูกของอะไร ไม่ใช่รังรังอะไรนะคะ เขาอยู่กับเถานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลูกอะไรสักอย่าง เขาเป็นเถานะคะนู่นนะคะ เถาขึ้นอยู่ข้างในนู่นนะคะ แต่ตรงนี้จะมีต้นนะคะ เขามาอยู่กับกิ่งนี้ ล้างลงมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเถาเขาอยู่ข้างบนนู้นนะคะนั่นค่ะ เห็นเป็นเส้นเล็กๆขึ้นไปข้างบนไหมคะ ไม่กล้าดึงมานะคะเนี่ยค่ะ เหมือนลูกอะไรสักอย่างนะคะนี่ค่ะ พวงใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นเถาวัลย์อะไรสักอย่างนะคะ ที่มี ไม่รู้ว่าเป็นคดเป็นผลเป็นอะไรของเขานะคะนี่ค่ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นถุงดำนะคะ ถุงชำของ บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ ซื้อมาสองขนาดเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ขนาดไหน ขนาดนี้ก็ พอดี ไม่ใหญ่มาก กำลังพอเหมาะ พอเหมาะกับต้น กับกิ่งตอนนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ถ้าลงนี่ก็พอดีเลยนะคะ ก็น่าจะใช้ถุงนี้ เพราะถุงอันนี้ก็จะใหญ่ จะใหญ่ เวลาขนส่งก็จะส่งได้ยากนะคะ และน้ำหนักก็จะเยอะนะคะ อันนี้บ้านพยอมจะซื้อยกกิโลมานะคะ กิโลหนึ่งตอนนี้นะคะ ก็แปดสิบห้าบาทนะคะ เมื่อก่อนนี้ ถุงดำนี้จะกิโลละ เจ็ดสิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเป็นแปดสิบ แปดสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ซื้อจากร้านการเกษตรนะคะ กิ่งพันธุ์อันนี้จะยาวมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็กิ่งยาวเป็นเมตรแล้วนะคะบ้านแรงพยายามจะตัดออกนะคะ เพราะว่าจะให้เขาแตกกิ่งใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ให้สวยเลยนะคะ เมื่อเขาแตกขึ้นมาก็จะมีพุ่ม สวยนะคะ ก่อนที่เราจะส่งลูกค้าก็คือต้องให้เขาแตกก่อนนะคะ ต้องตัดรีบตัดแต่งกิ่งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งกิ่งให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ก็คือลูกของเชอรี่หวานนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาก็จะใหญ่สีแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ ยังแดงไม่เต็มที่นะคะ พอดี บ้านไร่วังพยอมตัดกิ่งมาก็ต้องริดเขาออกหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้ดูอุ้ยร่วงเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตัด สาย cable tie ที่เรารัดไว้นะคะ ออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ สาย cable tie ก็แพงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ สงสัยจะต้องหาเชือกปอ ออกมานั่นซะแล้วนะคะ โห มันมีตัวอะไรเกาะกัดด้วย ถุงแห้งเลยนะคะ รากแห้งเลย โห จะรอดไหมเนี่ย เพียงขอให้รอดนะคะ นี่ค่ะ ขุยมะพร้าวแห้งเลยนะคะ ถ้าขืนปล่อยไว้เดี๋ยวเขา ไม่รอดแน่ๆนะคะ นี่ค่ะ เขามีลูกติดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตักดินใส่ถุงกันเลยนะคะ อันนี้ดินที่บ้านล่างพยอมได้บอกว่า ผสมไว้น่าจะสองเดือนได้แล้วมั้งนะคะ ที่ทำคลิปไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ดินแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้ลำต้นเขาตั้งกิ่ง พันธุ์นี้ตั้งอยู่กึ่งกลางถุงนะคะ แล้วก็กดดิน ให้แน่นนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่เอียงไม่คลอน และเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน ถ้าเขาแตก ยอดใหม่ก็เป็นว่ารากเขาติดสามารถที่จะจำหน่ายได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราชำต้องให้ได้แบบนี้นะคะ ต้องหิ้วต้องห้อยได้นะคะ ไม่ใช่พอยกมาหลุดพรืดออกมาเลยนะคะ อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า บ้านเราพยอมเคยซื้อนะคะ ซื้อกิ่งพันธุ์ มา พอยกมาปุ๊บร่วงพรวออกมาถุงไปทางหนึ่งกิ่งพันธุ์ไปทางเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องต้องทำให้ดีนะคะ ต้องให้แน่นให้หนานะคะ แล้วก็ต้องให้รากเขาติดดีด้วยนะคะ ถึงจะออกจำหน่ายได้นะคะ สำหรับกิ่งตอนเชอรี่หวานนะคะ ที่ หลายๆท่านนะคะ เอฟ ซี ของบ้านไร่วังพยอมหลายๆท่านนะคะที่ได้สั่งจองมานะคะ ก็ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่ารุ่นแรกก็หมดไปนานแล้วนะคะรุ่นนี้ก็ตอนไว้ก็เพิ่งจะได้ตัดกิ่งนะคะก็ประมาณสองเดือนครึ่งนะคะถึงจะตัดกิ่ง ที่ตอนได้เอามาชำลงถุงนะคะก็ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะ ส่งจำหน่ายให้ได้นะคะจะไม่ส่งให้ก่อนนะคะเดี๋ยวมีปัญหาซื้อไป แล้วไปปลูกแล้วตายนะคะอันนี้ก็ต้อง ขอแนะนำกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะใจเย็นๆนะคะ สั่งมาได้แน่นอนนะคะแต่ต้องรอนิดนึงนะคะต้องใจเย็นๆนะคะ อยากได้ของดีต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ ชมพู่ เพชรน้ำผึ้งของบ้านไร่วังพยอมนะคะ รุ่นแรกที่ตอนนั้นหมดไปแล้วนะคะถ้ารุ่นต้องรอรุ่นต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ มือมีสองมือเท่านั้นเองนะคะทำไม่ทันนะคะ ถ้า ใครว่างก็ มาช่วยบ้านไร่วังพยอมได้นะคะ ตอนนี้ทำไม่ทันนะคะตอนนี้หญ้าก็ยังตัดไม่เสร็จนะคะ พอดีเลย ข้างข้างไร่นะคะก็ ไกลเหมือนกันนะคะเขาฉีด สารเคมีนะคะพอตอนนี้ไรแดงลงระบาดในไร่มันนะคะเขาก็ฉีดมาพอดีช่วงลมพัดมานะคะก็คงจะระเหยกลิ่นไอเข้ามานะคะ บ้านไร่วังพยอมนี้จะได้กลิ่น พวกสารเคมีประเภทนี้ไม่ได้เลยนะคะก็จะเกิดอาการ มึนงงนะคะ มึนงงเวียนหัวตาลาย แล้วก็กินข้าวไม่ได้นะคะ ก็เลยหยุดตัด อยู่แต่ในบ้าน ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ชำต้นไม้ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่า จะว่าเขามีกลิ่นแรงก็ไม่แรงนะคะ แต่สารขึ้นชื่อว่าสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะคะ หรือว่าต่อสัตว์ ก็จะทำให้คนที่แพ้นะคะก็ จะเกิดอาการทันทีนะคะ อันนี้ก็ ที่ลุกขึ้นมาทำได้ตอนนี้ก็ กินต้น กินน้ำต้มใบลางจืดนะคะ กินมาได้ วันหนึ่งก็ ค่อยยังชั่วขึ้นนะคะก็อาการก็ดีขึ้น คือไม่ค่อย ไม่ค่อยมึนงงแล้วนะคะแต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะก็ยังไม่กล้าที่จะลงมาทำงาน หนักๆนะคะเพราะว่า พอทำทำไปแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลีย นี่ก็คืออาการของคนที่แพ้สารเคมีนะคะ อันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครใช้สารเคมีอยู่ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ยาสารเคมีทุกชนิดนะคะก็เป็นอันตรายถ้าเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ หลายคนจะบอกว่าถ้าไม่ใช้จะทำยังไงอันนี้ก็ ต้องศึกษานะคะ ว่าทำอย่างไร เพราะว่า บ้านไร่วังพยอมเอง เป็นคนที่ใช้สารเคมีมากมาก่อนนะคะ มาก่อนนี้ทำไร่ฝ้าย แปดสิบไร่ จะต้องใช้ ฉีดยาฆ่าแมลงทุกวันนะคะทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะคะไม่มีเวลาได้พัก ก็เกิดอาการแพ้นะคะ เกิดอาการแพ้สารเคมีโดยตรงเลยนะคะน็อกกลางอากาศกลางไร่เลยนะคะ แล้วก็ ต้องใช้ ยากระตุ้นนะคะบำรุงหัวใจ ให้ให้ดีขึ้นมาแล้วก็รักษานะคะ ก็รักษาที่บ้านนะคะไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คร่ำวอดกับสารเคมีมานะคะ นานมาก ตกยี่สิบปีนะคะ แล้วก็เลิก เลิกสารเคมีมาก็มาทำ ไปทำงาน ส่งสินค้านะคะ ส่งสินค้าออก ต่างประเทศเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ส่งต่างประเทศอยู่ สิบ สิบกว่าปีนะคะ ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็ พอดีเลยมาเกิดปัญหาก็ เลยต้องเลิก เลิกในครั้งนั้นก็คือ หมดตัวนะคะ ก็จะพูดทางอากาศนี้ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นนั้นว่าเลิกงานนั้นนะคะก็เลยกลับมา ทำไร่นะคะ กลับมาทำไร่ก็ ทำด้วยการไม่ใช้สารเคมีแต่รอบด้านเขาก็ยังใช้สารเคมีก็ต่อต้าน เขาก็ ให้เราใช้เราไม่ใช้ก็เกิดการต่อต้านกันขึ้น หลายๆอย่างนะคะ ก็ ทำให้ท้อในตอนนั้นท้อมากๆนะคะท้อที่สุดใน ในรอบตรงนั้นเลยนะคะเพราะปัญหามากมายกับคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ จน ในที่สุดบ้านไร่วังพยอมก็ เลิกทำไร่อ้อยนะคะหยุดทันทีเลยในเมื่อเกิดปัญหามากมายก็เลยหยุด หลายๆคนจะถามบ้านไร่วังพยอมนะคะว่า ในเมื่อทำงานดีทำไมถึงกลับมาทำไร่นะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าก็มีปัญหา บ้านไร่ก็จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่ามีบางคนนะคะที่เข้ามาบ่นกับบ้านไร่วังพยอมว่าท้อ ทำไอ้นั่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้บ้านไร่วังพยอมก็ทำไม่ได้นะคะบ้านไร่วังพยอมไม่คนเป็นคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ ภาษาอังกฤษก็ ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีคนถามบ้านไร่วังพยอมว่าภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วทำไมถึง ส่งสินค้าออกต่างประเทศได้ อันนี้ก็ ไม่ยากนะคะ บ้านไร่วังพยอมจ้างนะคะจ้างนักศึกษา ที่ เรียนภาษาอังกฤษ ที่เก่งที่สุดในมหาวิทยาลัยนั้นนะคะจ้าง ช่วงเวลาติดต่อกับ คนต่างชาตินะคะ ชั่วโมงละ สองพัน บาท ให้เขาทำเรียกว่าติดต่อแปลพูดอะไรให้คล่องเรียกว่า สามารถที่ สินค้าเราสามารถที่จะติดต่อแล้วก็ส่งออกต่างประเทศได้นะคะ ก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะอันนี้ ก็ ถึงจะได้นะคะบ้านไร่วังพยอมไม่ได้เป็นคนเก่ง หลายๆคนจะบอกว่าโหบ้านไร่วังพยอมเก่งนู่นนี่นั่นอันนี้ก็บอกเลยนะคะบ้านไร่วังพยอมก็เหมือนกับทุกๆคนนะคะเป็นชาวไร่ชาวนาตาสีตาสาคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรเลย เพียงแต่ใช้ความอดทนแล้วก็ความมานะนะคะ จะนำพาทุกอย่างนะคะให้ ประสบผลสำเร็จนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าทุกคนหลายคนที่บ่นมาว่าเบื่อจังท้อจัง ทำแล้วไม่ผ่านกฎสักทีหรือผ่านกฎแล้วก็ไม่ได้ตังสักทีอะไรประเภทนี้นะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนความมานะความพยายามให้มากๆนะคะ ทุกอย่างเขามีกำหนดกฎเกณฑ์ เราทำตามระเบียบตามกฎเกณฑ์เดี๋ยวก็ผ่านไปเองนะคะ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์นะคะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ ชำ กิ่งตอนลงใส่ถุงนะคะ เพื่อชำขยายพันธุ์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ชีวิตของบ้านไร่วังพยอม ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้นะคะก็เล่าสู่กันฟัง เป็นประสบการณ์หรือว่า ใครจะนำไปใช้ สิ่งไหนที่ดีก็นำไปใช้ได้นะคะสิ่งที่ไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยลอยผ่านตามลมไปนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปักชำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมกับ เรื่องราวในชีวิตของบ้านไร่วังพยอมนะคะว่าได้ผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ก็ มาชำต้นไม้นะคะแล้วก็ มาเล่าเรื่องราวชีวิตของบ้านไร่วังพยอมที่ผ่านมานะคะว่าเจออุปสรรคแล้วก็ มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อ ให้ทุกคนได้ มีความอดทนนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้ให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ